ซีนแรกในชีวิต yes
เป็นไงบ้างครับน้องเล่นเป็นไงครับพี่
น่ารักมากครับ ต้องถามน้องครับว่าเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ กังวลกังวลนิดนึง
โอเคไหม อืม ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล สบายผู้กำกับน่ารักใจดี
ค่ะ
ทุกคนใจดี
พี่ตู่
กินข้าวกันนะ
พี่ตู่ใจดีไหมครับ
มาก
เอามาก
ที่สุด
เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับหนังเรื่อง See You Again ขอเจอเธออีกสักครั้ง ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ จะบอกว่าน้องสตาร์ของเราเนี่ยกว่าจะมาเป็นความสดใสของวัยรุ่นที่ชื่อไทยได้เนี่ย นางเอกใหม่ป้ายแดงอะครับ ผู้ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวโมโนของเราเนี่ย เธอจะต้องผ่านคนนี้ให้ได้ก่อนครับ ครูสอนการแสดงที่ผมดูแล้วเนี่ย เหมือนน้องกำลังฝึกทหารมากกว่ามาเรียนการแสดงครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อย่าดัน ระวังเสียงสูงนะคะ ไทย อันนี้เหมือนดุเขาอะไทยต้องใจดีคนอื่นบ้างนะ
ไทย ไทยต้องใจดีกับคนอื่นบ้างนะ
คือหนังเรื่องนี้ครับจะเล่าถึงความรักที่ข้ามภพข้ามชาติกันมาครับ ความรักข้ามภพพระเอกก็ต้องภพธรครับ ก็เอาเป็นว่าชาวโมโนของเราเนี่ยก็ขอฝากน้องสตาร์ครับนางเอกใหม่ป้ายแดงของเราไว้ด้วยครับ กับหนังที่มีชื่อว่า See You Again ครับผม ขอเจอเธออีกสักครั้ง
สิ่งที่ได้มาไม่ได้ฟอฟุก เป็นเพราะเหมาะสมเข้าใจปะแต่ถ้าพอเล่นแล้วไม่ได้เขาก็เอางอกอีกแหละ
อันนี้เศร้าเลย
อันนี้เศร้ากว่าอีกเอาเมื่อกี้ยังเมื่อกี้ก็ร้องไห้ไงเศร้าแทนคนอื่นอยู่ไงแต่เนี้ยเศร้าด้วยตัวเองเลยจ้าเศร้าจริงอะไรจริง